ชุบ แก้มใสเป็นธรรมชาติมากเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง licktga นะ มาเจอกันแบบหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะมาลองใช้ของที่ลิกซื้อมานะคะ เป็นของที่แบบว่านั่งดู review มาสักพักแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันน่าใช้น่าลองมากเลยนะคะ ก็เลยซื้อมาลองสีหนึ่งนะ นั่นก็คือ SHAI Blush Serum นะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของคุณเชื่อชัยนะคะ มาในปริมาณ สิบสองมิลลิลิตร นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นปัดแก้มเนื้อเซรั่มนะคะ ให้พวงแก้มที่ดูสุขภาพดีแบบ glass skin เนี่ยให้ pigment สีที่เข้มข้นอ่อนโยนกับผิว เหมาะกับทุกโทนสีผิวด้วยนะคะ บางเบาเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบ ติดทนนานนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมจาก hyaluronic acid นะ niacinamide แล้วก็ witch hazel นะคะ ที่ช่วยแบบมาเพิ่มในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็เป็นการบำรุงไปในตัวด้วยนะคะ อันนี้ที่จะมาทาให้ดูแบบหน้าสดก่อน เผื่อใครที่เป็นคนแบบไม่แต่งหน้าอะไรเงี้ย อยู่บ้านอยากจะแบบแค่ให้สีแก้มดูสดใสนะคะ แล้วก็เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะใช้ทั้งเปลือกตาแก้มแล้วก็ปากเลยนะ คือครบจบในอันเดียว อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาแกะเลย อ่ะ จะเป็น dropper แบบนี้ นี่ อู้ สีแบบ สีแดงแบบว่า <laughs> สีแดงสดมากเลยนะ ก็จะหยดนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ เป็นสีแบบนี้ อ่า จะเป็นเนื้อเซรั่มเลย ดูในขวดอะดูเข้มใช่ไหม แต่ว่าพอทาจริงเห็นไหมคะ ก็ได้เป็นสีแบบว่าสีแดงธรรมชาติแบบนี้เลย อันนี้คือไม่ได้มีการแต่งหน้าเลยนะ ผิวสดๆเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นด้วย เพราะว่านี่เขาไม่มีใส่น้ำหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย เออ เนื้อเกลี่ยง่ายมากเลยอะ ดูเป็นธรรมชาติมาก คือสีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เห็นเลยทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เข้มนะ ก็คือนี่ค่ะ ที่มือเราค่ะ เข้มที่สุด พอเกลี่ยบนผิวแล้วไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ลองแตะอีกรอบ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทานะคะ ฝั่งนี้ทาแล้วเห็นไหม แก้มก็ดูแบบเออสดใสดูมีเลือดฝาดนะ น่ารักดี อ่ะ เดี๋ยวมาลงอีกข้างหนึ่งนะคะ หยดมา dropper หนึ่งอะ ดูสิ เกลี่ยๆ ยังเหลืออยู่เลย นะ ก็เลยคิดว่าแบบเนี่ย ขวดหนึ่งอะ ปีหนึ่งเรียกว่าใช้ถึงอะ เพราะว่ามัน มันใช้นิดเดียวเอง ถือว่าเป็นการซื้อมาที่ไม่ผิดหวังนะทุกคน เนื้อดีมากเลยอะ เบามาก ไม่หนึบ ไม่มีความเหนอะหนะอะไรเลย อันนี้เป็นเวอร์ชั่นไม่แต่งหน้านะ เดี๋ยวไงขอไปแต่งหน้าลงรองพื้นอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยนะคะ งานผิววันนี้นะ ลิใช้เป็นรองพื้นของเจ้านางนะคะ อันนี้เลยเบอร์ศูนย์สาม สีแบบว่าโอเคมากเลยอะ พอดีกับผิวลิกเลยนะคะ แบบไม่ลอยไม่เทา แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์อันนี้นะ เผื่อใครอยากรู้นะคะ เป็นของแบรนด์ One Size นะอันนี้จะเป็นสี Medium Dark สี่นะคะ เป็นเบอร์สี่เลย ก็คือแบบลงใต้ตาอะไรอย่างงี้นะ ก็แบบโอเคมากๆ ก็คือไม่เหมือนกับเมื่อกี้ที่ทุกคนจะเห็นว่าปัญหาผิวที่แบบรอยสิวอะไรชัดเจนแล้ว ก็ไปลองหาใช้กันนะที่ว่าใช้ดีอะ มาเรามาลงเหมือนเดิม รอบนี้นะลิจะใช้เป็น ฟองน้ำละกัน ไม่ต้องเลอะมือเยอะนะคะ นี่ให้ฟองน้ำจุ่มๆเอา อันนี้คือเราทาทับรองพื้นไปเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเนี้ยทาทับรองพื้นแล้วก็ทาทับแป้งได้ ไม่เป็นคราบแล้วก็เนื้อเขามันจะเนียนไปกับผิวแบบซึมเข้ากับผิวเลย อุ้ยสีน่ารักมากอ่ะ ชอบมากเลยเนี่ยเราก็ปัดขึ้นๆข้างบนจะได้ดูแบบแก้มสดใส คือแก้มมีความฉ่ำๆด้วยอะเพราะว่ารุ่นเนี้ยเขาจะมีแบบบำรุงด้วยนะ ใส่แบบให้ความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย สังเกตเลยว่าแก้มดูฉ่ำอะ ดูมีความแบบฉ่ำดูแบบ ผิวสุขภาพดีมากเลย ชุบ พอใช้กับฟองน้ำเราใช้ง่ายดี ไม่ต้องเปื้อนมือนะคะ เนี่ย สีที่ได้อะก็ขึ้นอยู่กับพื้นสีผิวแต่ละคนนะ ใครที่ผิวขาวกว่าลิกเนี่ยก็อาจจะเห็นสีที่ชัดกว่านี้นะคะ มาเรายังมีเหลือๆอยู่แล้วก็จิ้มจิ้มแก้มไปนะคะ เรียบร้อยทุกคนนี้ก็ลง blush serum เสร็จแล้วนะคะ ลงทั้งเปลือกตาแก้มแล้วก็ปากเลยทุกคน สีน่ารักมากๆเลย ชอบมาก คือแบบ มันดูสดใสอะ่ะ อันนี้เขาบอกไว้เลยว่าใช้ได้กับทุกโทนสีผิวนะคะ คือผิวลิกก็ยังใช้แล้วรอดนะ ทาแล้วได้พวงแก้มให้ดูมีความแบบโทนแดงสดใสนะคะ เป็นผิวสุขภาพดีดูธรรมชาติ ทาแล้วมันได้ความแบบเปลือยผิวยังคงเห็นผิวจริงเราอะไรเงี้ย เออดูแบบผิวสุขภาพดีมาก จะลองแบบเซตแป้งให้ดู อืม เนี่ยถ้าเราเซตแป้งมันก็จะแบบความวาวของผิวมันก็จะลดลงนะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะ ใครที่แบบ ผิวแห้งอะไรเงี้ยค่ะ อยากได้งานผิวฉ่ำๆอะไรเนาะ ก็สามารถจะแบบไม่ต้องใช้แป้งลงก็ได้นะ แต่ว่าลิก็ต้องเซตผิวหน่อยเพราะว่าลิผิวผสมนะ เดี๋ยวแบบ ผิวหน้ามันจะมันระหว่างวันเยอะเนาะ ก็ใช้แป้งเซตเลย เนี่ยจากที่ดูเลยก็คือตัว blush serum เนี่ยเขาก็ไม่ได้หลุดหายไปนะ พอเราซับแป้งนะคะ โอเคทุกคนก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลิกทาลิปอันนี้ทับไปด้วยนะคะ เป็นของ peripera เบอร์ศูนย์หนึ่งนะ เพราะว่ารู้สึกว่าปากตัวเองเริ่มแห้งนะคะ ก็เลยทาเพิ่มความชุ่มชื้นหน่อยนะ แต่ว่าตัวสีความแดงอะไรเงี้ยก็จะเป็นสีของตัว blush serum อันนี้นะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะเป็นสีแบบออกแนวแบบชมพูอ่อนๆเลยทุกคน นะ เนี่ยให้ดูสีก่อน เนี่ยค่ะ เป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ เบาๆแบบนี้ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบตัว blush serum อันนี้กันนะคะ ว่าติดทนประมาณไหนก็เริ่มทดสอบตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าผ่านไปอีกหลายชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงบ้าง สีแก้มยังคงเห็นชัดแบบนี้ไหมนะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ให้ดูเวลาอยู่ข้างนอกนะคะ แก้มใสเป็นธรรมชาติมากเลยชอบ วันนี้อากาศอึมครึมนะ ฝนลงเม็ดเบาๆนะคะ ก็ไม่มีแดดเลย แต่ว่าให้ดูกันว่าเออเวลาอยู่แสงข้างนอกแล้วเป็นยังไงก็คือเนี่ยได้แก้มให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แบบผิวสุขภาพดีอ่ะ ดูแบบมีความแบบระเรื่อระเรื่อสีแดงเลือดฝาดอะไรประมาณนี้นะ
สีแก้มชัดเจน กินมะขามต่อนะคะ มะขามอร่อยมาก เปรี้ยวอร่อย
นี่ผิวเกือบห้าชั่วโมงนะคะ สีแก้มยังคงเห็นชัดนะ
How are you?
สีปากคือหลุดไปแล้วเนี่ย
อ๋อ เป็นเหมือนกลุ่มเรียกขอความช่วยเหลือนะเพื่อนๆก็คือ
ตอนนี้ก็คือจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็ทดสอบมาประมาณหกชั่วโมงกว่าแล้วนะ ลิก็ขอสรุปแบบสั้นๆเลยละกัน เพราะว่าตอนนี้อยากบอกเลยว่า <laughs> ง่วงนอนมากนะคะ ตั้งแต่ที่เราลงแบบแต่งหน้าไปนะคะ ลิก็ไม่ได้มีการซับหน้าหรือว่าเติมแป้งหรือว่าเติมตัวบลัชเซรั่มระหว่างวันเลยนะคะ ก็จากที่ดูเลยก็คือยังคงเห็นสีอะไรชัดเจนนะ แต่ก็มีหลุดเหมือนกันนะ หลุดได้บ้างตรงแถวๆเนี้ยนิดหน่อยส่วนที่ทาบนปากเนี่ยก็จะเห็นว่าหลุดไปจนเกือบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ลิกทาแค่รอบเดียวนะ ไม่ได้แบบเติมซ้ำระหว่างวัน เขาก็ทนแบบกลางๆนะ ถ้าเกิดทาปาก แต่ว่าถ้าเกิดทาแก้มอะลิกว่าเออทนนานดีนะ หกชั่วโมงแล้วก็ผิวเรามีความมันอะ แต่ว่าก็ยังคงเห็นสีอะไรที่ดูแบบมีความแบบออกแดงระเรื่ออยู่นะคะ ไม่ได้แบบหลุดหายไปจนหมดนะ ส่วนสีตานะคะที่เราเอามาลงเปลือกตาด้วย ก็ยังมีอยู่นะทุกคนเนี่ยยังมีเห็นอยู่เห็นไหมคะมีความอมแดงให้เห็นอยู่บ้างนะ ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากเพิ่มความเข้มของสีแก้มระหว่างวันก็เติมได้นะ เพราะว่าจากที่ลองก็คือแบบอันนี้สามารถเติมได้หลังลงรองพื้นนะคะ โอเคเดี๋ยวขอซับหน้านิดนึงแล้วกัน วันนี้ก็คืออยู่บ้านแล้วก็เดินเล่นรอบบ้านนิดหน่อย แล้วก็นั่งอยู่หน้าทีวีดูทีวีอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็นั่งกินชาบูด้วยนะคะ ปิ้งย่าง อืม เนี่ยประมาณเนี้ยความมันของผิววันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ยังไม่เต็มแผ่นเลย หลังซับหน้าแล้วก็คือผิวก็ดูแมตต์นะคะ แล้วก็เนี่ยยังมีเห็นสีแก้มอยู่ อืม โอเค ขอใส่แว่นก่อนเพราะว่ามองไม่เห็น <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ดูสิ เฮ้ย พอแบบ พอซับหน้าแล้วผิวหน้ากลับมาเฟรชเลยนะ เมื่อกี้ความมันมันดูแบบ เหมือนทำให้ผิวเรามันดูแบบง่วงๆหน่อยนะ อ่ะ พอซับหน้าไปซับความมันอ่ะ ผิวดูกลับมาเฟรช แล้วก็เห็นไหม สีแก้มยังอยู่นะคะทุกคน แม้ว่าจะซับหน้าไปแล้ว ก็ขอสรุปเลยนะคะสำหรับตัว Blush Serum อันนี้นะคะสำหรับลิเลยนะ ลิกซื้อมา ลิกชอบมากนะคะ รู้สึกว่าไม่เสียดายเงินที่ซื้อมา ได้ลองใช้เราชอบเนื้อเขามากเลย เนื้อเขามันมีความแบบเป็นเนื้อเซรั่มเบาๆนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะเลย ไม่ได้ทิ้งความเหนอะหนะไว้ที่หน้าสบายผิวมากๆเลย เกลี่ย blend สีได้ง่ายเลยนะคะ แล้วก็มันแบบมันให้ความเป็นธรรมชาติมาก คือแก้มใส แก้มแบบผิวสุขภาพดี ทุกคนคือชอบมากเลยนะ แล้วก็ลิเชื่อว่าทุกสีผิวใช้แล้วสวยนะ สีเนี้ย เพราะว่าเป็นสีที่แบบธรรมชาติมากๆเลยนะ แล้วก็มีความติดทนนาน โอเคเลยนะ นี่คือหกชั่วโมงแล้ว ก็ถือว่าเนี่ยยังเห็นสีอยู่ ส่วนถ้าเกิดทาปากก็อย่างที่เห็นกันว่ามันก็หลุดนะคะ อืม ทาตาก็ยังเห็นสีอยู่นะ เออ นะ ก็โดยภาพรวมคือชอบมากนะคะ ซื้อมาแล้วแบบ
คงได้ใช้ต่อเรื่อยๆเลย ก็อันเนี้ยมันจะเป็นสี original นะคะ ในเรื่องของเฉดสีทาออกมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโทนสีผิวแต่ละคนด้วยนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ต่างๆ มันก็อาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็ฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยใต้คลิปนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาดูคลิปนี้นะ ถ้าเกิดว่าอยากติดตามลิคเพิ่มเติมก็ติดตามได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ ง่วงนอนมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ